อันนี้ก็จะเป็น5ไข่แซลมอนนะคะข้าวโพดไหลบัวปลาร้าแซ่บๆค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ยังไม่รู้ร้านเจ๊หนึ่งตั้งอยู่ที่ไหนนะครับร้านเจ๊หนึ่งอยู่จังหวัดประจวบอำเภอเมืองนะครับ หรือว่าจะ search ใน Google Map ก็ได้นะครับร้านยำประจวบเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนูแรกกันเลยนะครับ สวัสดีครับเจ๊หนึ่ง
สวัสดีค่ะ เป็นยำรวมทะเลนะคะเมนูแรก
รวมทะเลก็คือสุกกับสดปนกันเนาะ
สุกสดรวมหมดเลยค่ะไข่ด้วยอะไรด้วยค่ะ
ต่อด้วยอะไรเจ๊หนึ่ง
ต่อด้วยหอยแครง
มีคนถามน้ำดำๆอะไรไอ้น้ำเชื่อมนะครับ
น้ำตาลเคี่ยวไม่ใช่น้ำเชื่อมน้ำเชื่อมคือน้ำตาลทราย
อ๋อโอเคครับโอเค น้ำตาลเคี่ยวใช่ไหม
นี่ อันนี้เป็นรวมทะเลนะคะสดสุกนะคะ แต่ไม่เอาแซลมอน
ใหญ่มากเลย กระปุกเท่ายกร้านไหมเจ๊หนึ่ง
ลองค่ะ
อันนี้เป็นชุดแรกของร้านนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะเมนูแรกเลยวันนี้เปิดบิลกับ ทะเลรวมนะคะปูม้ากุ้งสดกุ้งปูม้ากุ้งทูโทนหอยแครงแล้วก็3ไข่ค่ะ แล้วก็ไข่ปูนะคะ นี่เลยค่ะ ปูม้ากุ้งทูโทนนะคะหอยแครง3ไข่นะคะไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดาจ้า
เมนูต่อไปกันเลยนะครับ
ปุ๊กดูบินหน้าร้านดิลูก จะเข้าแล้วจ้ะ
ชุดตะกี้เกือบยกร้านนะอันนี้อะไรเอ่ยเจ๊หนึ่ง
อันนี้5ไข่แซลมอนค่ะ อันนี้เป็นยำ6 5ไข่กับแซลมอนนะคะข้าวโพดไหลบัวจ้ะ อันนี้ไข่แรกนะคะ หมึกไข่กันเลย
ไข่แรกคือหมึกไข่เนาะ
แน่นๆ ใช่ค่ะ หมึกไข่เราก็ยำเป็นในอยู่ในจำนวนไข่ด้วยนะคะต่อไปไข่
ไข่แมงดานะครับ อันนี้ไข่ที่สองแล้วนะ
ที่3
ไข่ที่สามนะครับ
ไข่ปลาค่ะ ไข่ที่4
ไข่ปู อันนี้ไข่ที่เท่าไหร่เนี่ย
ไข่ที่5ค่ะ ไข่แดงเค็มนะคะ
อันนี้ถ้าลูกค้าเขาจะมาสั่ง เขาต้องสั่งยังไงครับหรือเรียกชื่อเมนูว่าอะไรครับ
แล้วแต่คือให้ลูกค้าสั่งตามใจเลยบางทีเราก็ไม่รู้ลูกค้าจะใส่อะไรเนี่ยให้ใส่ตามใจแต่หรือดูเมนูก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็
ก็คือเหมือนตามสั่งใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
เมนูตามสั่งค่ะ
ก็คืออยากกินอะไรเราก็สามารถมิกรวมไปได้เลยใช่ไหม
อันนี้ลูกค้าอยากกิน5ไข่ก็คือดูแล้ว5ไข่นี่ถูกใจในตัวเองก็คือมีไข่ตามที่ตัวเองอยากทานนะคะ
อ๋อหรือว่าคนที่จะสั่งนะก็สามารถไปดูในเพจเราได้นะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
คือเพจเราตอนนี้คือมีหลายเมนูมากๆเลยนะ40 กว่าเมนูได้นะตอนนี้นะครับแล้วก็พยายามจะทำขึ้นมาอีกนะครับเมนูนะครับ
นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น5ไข่แซลมอนนะคะข้าวโพดไหลบัวปลาร้าแซ่บๆค่ะ
เรียบร้อยจ้าเมนูต่อไปกันเลยนะครับ
ปิดฝาเร็ว
เมนูต่อไปกันเลยนะครับ เมนูต่อไปนะครับปูม้ากุ้งสดไข่แดงใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่เยอะเท่าไหร่ลูกจดเลย
ผมน่ารักไม่เลยจ้า
อือหือยืนลงไปทำไมเนี่ย เข้าถึงนี้แป๊บ
เจ๊หนึ่งสำหรับคนที่สนใจที่จะ สั่งต่างจังหวัดนะครับเจ๊หนึ่งเขาต้องทำยังไงบ้างครับ
ก็ทัก Facebook ก็ได้นะคะเพจก็ได้ค่ะฉีกเลยลูกฉีกมาให้น้องเลย
ปุ๊บ Facebook ก็เจ๊หนึ่งแซ่บตามปากเนาะ
จ้ะเพจก็เจ๊หนึ่งแซ่บตามปากหรือไลน์ 0924956689 ค่ะ ได้หมดเลยทั้ง3ช่องทางนะคะบางทีเรายังไม่ได้ตอบเพราะยังไม่มีเวลานะเพราะเราไม่มีแอดมินนะคะเจ๊หนึ่งตอบเองนะ ต้องรอช่วงกลางคืนหรือช่วงเวลาว่างอะเนาะ อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะแล้วก็ตอนนี้นะมีเขตนะคะทางภาค นครนายกปทุมธานีนะคะที่เรายังไม่สามารถที่จะจัดส่งได้อยุธยานะคะ ต้องขออภัยด้วย ถ้ารับมาเจ๊หนึ่งก็จะแจ้งก่อนเลยว่าจังหวัดนี้ไม่สามารถส่งได้เนาะ นี่เลยค่ะ
ก็คือจะส่งได้ไงแต่เราจะแจ้งไปเนาะ
ใช่ใช่ค่ะมันก็งดช่วงหนึ่งช่วง ระหว่างที่สถานการณ์มันไม่สะดวก จดไว้ก่อนได้ค่ะ อาจจะเร็วกว่านั้นน้องบอกเผื่อเวลา
เจ๊หนึ่งอยากกินไข่นั้นน่ะ
ไข่นั้นก็ต้องสั่งค่ะ <laughs> ก็ต้องสั่งไข่นั้นนะคะ
มันเป็นผ้าหรือเป็นอะไร
มันมี5ไข่6ลาบค่ะยำแซ่บหมึกไข่ จากซ้ายมือเลยค่ะไข่เอ่ย
ไข่ใหญ่ๆอ่ะเป็นปลาหมึกก็มีไข่
หมึกไข่ค่ะ
ที่เห็นใน
250 บาทจ้า
เมนูต่อไปกันเลยนะครับ
กุ้งสดข้าวโพดไม่ล้าเผ็ดกลางแล้วของหัว จดไว้ยังลูก ตอนนี้เปลี่ยนเวลาปิดหน่อยนะ1
เมนูต่อไปนะครับ
ทุ่มพี่หนึ่งก็ปิดแล้วเนาะ มาก่อนนะต้องพยายามมาก่อนเพราะว่าตอนนี้เขาให้ปิดไวขึ้น
เราก็อยากจะขายดึกกันแล้ว อันนี้เมนูอะไรเอ่ยเจ๊หนึ่ง
อันนี้เป็นพิเศษกุ้งค่ะกุ้งสดไข่ปลาแซลมอน ข้าวโพดไหลบัว
คนอยากได้เมนูกุ้งสดล้วนๆนะเหมือนที่ไฟฟ้าเราสั่งอะ ยังไม่มีลงมาเลย
บ่มีบ่มีบ่มี
ไม่มีลงเพจเลย
นานๆจะได้กลางคืน ปกติมีน้องต้นเกตมาสั่งนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมี
หมดยัง
เดี๋ยวแซลมอน
ต่อด้วยแซลมอนนะครับ เรียบร้อยนะครับกับเมนู
กุ้งสดพิเศษไข่ปลาแซลมอนค่ะ
ครับเมนูต่อไปกันเลยครับ
70 บาทค่ะ
ต่อด้วยเมนูต่อไปกันเลยนะครับ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวให้น้องมารับเงิน
เป็นกุ้งสดหอยแครงไข่ปูนะคะ
พี่มาส่งให้น้องด้านข้างนี้ก็ได้นะครับ หนูเช็คบิลให้พ่อเลยนะลูก วันนี้ไม่มีประกอบบอกเขาด้วยนะ วันนี้ไม่มีประกอบนะครับประกอบหมดนะจ๊ะวันนี้แม่ค้าไม่ได้สั่งมา
คุณอ้อมทานอะไรอ่ะสวัสดีค่ะโอ้สวยไปปะ ฉีกเสื้อทิ้งเดี๋ยวนี้เลยเธอ
เอายำสามไข่
สามไข่
ยำสามไข่ใส่ปลาร้า
ข้าวโพดไหลบัว โอเคปลาร้ารู้เรื่องเอาแซ่บนะเอาแซ่บนะ
จ้ะ
ปูม้าไข่ปลาของพี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ปูม้าไข่ปลาของพี่ใช่ไหมคะใส่ข้าวโพดน้ำโม่อีกนะคะ ข้าวโพด ฉีกแล้วรับกดมาได้เลยนะคะ
เป็นผลไม้รวม กุ้งสด หอยแครงไข่ปู
สำหรับวันหยุดช่วงนี้เราก็หยุดศุกร์เสาร์เหมือนเดิมนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เวลาตอนนี้เราจะปิดร้านประมาณ1 ทุ่มนะคะ แต่อาจจะพยายามเปิดให้เร็วขึ้นนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าทันหรือเปล่า แต่ปกติก็คือ4 โมงอะค่ะ จ้ะ ได้ค่ะลูก
เดี๋ยวมาส่งให้น้องผู้หญิงด้านข้างเลยนะครับบิน
เอาช้อนเอาอะไรเปล่าจ๊ะ จ้ะ
มาส่งด้านนี้เลยค่ะ หนูรับบินพี่หญิงเลยลูก เช็คบินให้พี่ด้วยลูก
ได้กินแน่ <laughs> ทวงมาทวง เออไปเปลี่ยนชุดกันไป
ไปเปลี่ยนชุดไปนะไปอ้วนก่อน
วนมาเหรอ
อ้วนมา
ไม่เอาชามออกให้หน่อยดิมันติดชามอ่ะ ชามใครนะ ต่อด้วยไข่ปูนะครับ
ค่ะได้แล้วค่ะ
เรียบร้อยนะคะ อันนี้กุ้งสดหอยแครงไข่ปูนะคะปลาร้าผลไม้รวมจ้า
เมนูต่อไปเลยครับ
คุณปายค่ะ ปายอยู่ไหมคะ ปายมาหรือยัง
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวหนูพี่หนึ่งยำปกติก่อนของหนูกล่องใหญ่ก่อน รอเลยพี่หนึ่งก็เอ๊ะเมื่อไหร่จะมาวะปายเปลี่ยนไหมเนี่ย <laughs> อันอื่นปกตินะลูก
ใช่ค่ะ ฮัลโหลว่า อ่า
ต่อด้วยเมนูต่อไปกันเลยนะครับ
คราวที่แล้ว ซื้อ แต่คราวที่แล้วบอกว่า
ชุดใหญ่อีกแล้ว
ตลาด ปิด
ใช่ใช่ ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อะปิดพี่หนึ่งเปิดจันทร์ถึงพฤหัสอาทิตย์ถึงพฤหัสอยู่ แต่ตอนนี้ปิดทุ่มหนึ่งด้วย เพราะว่าเขากำหนดเวลาใหม่
จะปิด2 ทุ่ม
ใช่มันปิดเร็ว
กว่าเราจะเก็บของกว่าเราจะอะไร
ก็ต้องทุ่มหนึ่งแล้วแหละ อันนี้พิเศษหมึกไข่นะคะ
พิเศษหมึกไข่2ตัวเนาะ
ใช่
เน้นๆอย่าแย่ง
ตัวเดียวเลยเหรอ
จะแย่งกัน
กันอย่าแย่งกัน <laughs> อย่าแย่งกัน มะม่วงไหลบัว
กูไม่ต้องพี่เขามาส่งให้
จ้าอันนี้หมึกไข่พิเศษแซลมอนนะคะโคตรไหลจ้า
ต่อด้วยเมนู
ปูม้าไข่ปลาค่ะ
ปูม้าไข่ปลานะครับ เจ๊หนึ่ง คนตอบพี่ครับลูก พี่ถามอะไรนะจ๊ะ
150ลูก เบิ้ลได้เบิ้ลได้
เริ่มได้
เห็นแล้วน้ำยาใหญ่เมื่อวานไม่ได้กิน
โอ้ไข่
ยอมเขาหนึ่งวันใช่ไหม วันนี้เป็นวันของฉันแหละ ไข่เยอะมาก อะไรนะลูก
มีไข่ไหม
เดี๋ยวเลือกให้ค่ะมันมีอยู่แหละแต่ว่าเดี๋ยวพี่หนึ่งเลือกให้ เอาสองตัวสิมันก็อยากกลางนะถือว่าไม่ใหญ่มากวันนี้ได้อยู่
ตัวน้ำแข็งไปบวกของเลย
250เองวันนี้
หนูรับบินด้วยครับ
เท่ากันแหละ
โน่นของพี่ครับลูก
5ได้มั้งลูกประมาณ5
รถส่งมาได้นี้เลยค่ะ
สั่งไป หนูจดเลยก็ได้ จ้าปูม้าไข่ปูนะคะข้าวโพดจ้า ฉ่ำๆเลย เอ้ยปูม้าไข่ปลาพูดผิดเลย
ค่ะ
แล้วก็ยำสามไข่
250ค่ะแม่ รับช้อนไหมคะ
ยำสามไข่ปลาร้าแซ่บๆได้นั่งสวยๆฝั่งนู้นแหละเดี๋ยวเรียกสายป่านแล้วหันมาเลยนะ วันนี้เป็นอะไรมือ ฉีกลูกฉีกมา
ฉีกนะจ๊ะ
อันนี้เป็นยำสามไข่ปลาร้าแซ่บ
ฉีกแล้วมาส่งให้น้องผู้หญิงหน่อยครับ หนูดูพินให้พี่ผู้ชายนะลูก ดูเช็คให้เขาด้วยลูก
ใส่ข้าวโพดมะม่วงหรือบัวคะ
เอาไหลบัว
ปิดให้ดีนะแม่ ต่อด้วยสามไข่นะครับ สามไข่นี้จะเป็นสามไข่มาตรฐานร้านนะครับ ไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดานะครับ
ดูสีน้ำยำก่อนฟิวรับบินก่อนลูก นี่สีน้ำยำฉ่ำ
ไข่แมงดานะครับ ต่อด้วยไข่ปลาครับ
ก็ไข่ปูม้านะคะ ตัวมันๆนะคะนี่เป็นเมนูสามไข่นะคะปูม้าไข่แมงดา แล้วก็ไข่ปลาค่ะเมนูต่อไปจ้ะ
เมนูต่อไปกันเลย
แล้ววันนี้จ๋ากินไหลบัวด้วยเหรอ
เรามาต่อด้วยปูม้าแซลมอนนะครับ
ให้กินแรกๆไม่เอากลัว น้องเหนือเขียนยางลูกเห็นแวบๆเมื่อกี้ เอาชุดใหญ่แบบวันนั้นแม่จัดให้ไหมไฟกระพริบ หมด หมดไหมไม่หมด
ไม่เหลือ
สำหรับเหนือไม่พอ
ไม่เหลือ
<laughs> แล้วบอกว่าลดความอ้วน <laughs> จ้าอันนี้เป็นปูม้านะคะแซลมอนจ้า
เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาต่อด้วยเมนูสามไข่กันเลยนะครับ
เดี๋ยวต่อนี้เลยนะคะคนสวยเดี๋ยวต่อเลยลูกถึงแล้ว
เรามาปิดกับเมนูสามไข่กันเลยนะครับ ฝากติดตามช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก Channel ด้วยนะครับแล้วก็เพจ Facebook นะครับเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากครับ สำหรับใครสนใจนะครับ ที่จะสั่งยำนะครับ แล้วก็มีบริการจะส่งต่างจังหวัดด้วยนะครับ ก็สามารถทักไปในเพจได้เลยนะครับ หรือว่า Facebook ก็ได้นะครับ ชื่อเดียวกันเลยนะครับ เจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะครับ สำหรับเขตพื้นที่สีแดงที่ส่งได้หรือส่งไม่ได้นะครับ ก็ไปสอบถามเจ๊หนึ่งก่อนก็ได้นะครับ เพื่อความแน่ใจนะครับ
อันนี้กับเมนู3ไข่นะคะข้าวโพดจ้าเผ็ดกลาง เมนูต่อไปนะคะ เอาน้องฟุกติดเร็ว350
สำหรับวันนี้ผมและเจ๊หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากติดตามช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก Channel ด้วยนะครับ
มีแซลมอนไข่ป
สำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า
ู ไข่เจียวค่ะ แซลมอนไข่ปูไข่แดงไข่เยี่ยวม้า สองใส่ทั้งสองชุดนะ